สวัสดีทุกคน วันนี้จะพาไปดู อะไรอะ BLACKPINK World Tour นะคะ ไปดูก่อนเลยว่ามีอะไรมั่ง นี่ ลูกชิ้นนะจ๊ะ อันนี้ทางเข้าประตู 4นี่ไง พอเปิดมาก็ อาหารก่อนเลย วันนี้ก็จะเห็นพวก สาวกพิงค์ๆทั้งหลายนะคะ ส่วนมากก็จะใส่สีชมพูและสีดำ เราเองก็ดำ แขนดำค่ะ นี่มีของที่ระลึก นะ วันนี้ คอนเสิร์ตจะเล่น ทุ่มหนึ่ง
โอ้ มันกินอะไรก่อนแล้วโอ้
จะพาเดินไปแบบเร็วๆเลย มีทั้งของที่เป็น Official แล้วก็ไม่ Official นะคะ
ดูก่อนได้นะจ๊ะ
มีพัด นี่โรเซ่ โรเซ่ มีที่ห้อยกระเป๋า น่ารักจัง ร่ม100 บาท ใครร้อนก็มีพัดนะคะ นี่เลย
บัวเล็กบะ
อะไรมีไฟ นะจ๊ะ200 บาท 200 บาทจ้ะทุกท่าน นี่ บ้านใครร้อนที่นี่มีพัดขายนะจ๊ะ พัดลมมือถือก็มี ทุกอย่างพิงค์หมดเลยจ้ะ ในกล่องนี้มันคืออะไร อันนี้กล่องอะไรอ่ะ
แท่งไฟครับ
อ๋อเป็นแท่งไฟ มีเสื้อด้วย มีเสื้อ BLACKPINK แล้วเสื้ออย่างเงี้ยตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละพัน
ตัวละพันเลยเหรอ Official เลยเหรอ จริงอ่ะ อย่ามั่ว <laughs> จริงเหรอ พันถ้วนเลยเหรอ
ลดได้นะอยากขาย
เออ เอาใครสนใจบอกมา
อันนั้นแผ่นละ20ค่ะ ถ้าเป็นเซตใหญ่จะแถม
เสื้อตัวละพัน เมื่อกี้ไปเถียงว่าเขาว่าอย่ามั่ว นี่
เอาถ่านไหมคะถ่าน
นี่ คือวันนี้ เราก็ใส่สีดำมานะ เข้าธีมกับเขาไหม ดำทั้งชุด
น้ำกูสีเหลืองค่ะหนู
นี่ดูเสื้อน่ารักเชียว เสื้อตัวเท่าไหร่คะ
400ครับ
400
2 ตัว700พี่
BLACKPINK
มีสีดำสีขาว
นี่มีสีดำสีขาว อันนี้400นะจ๊ะทุกคน เมื่อสักครู่เจอ1,000มีหูกระต่ายด้วย ก็ของทางเข้าก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือ นะ ก็รู้กัน มีแต่ของน่ารักน่ารักแหละ ขออนุญาตเดินเร็วๆนิดนึง คนก็เริ่มจะเยอะขึ้น
ก็มาจากตรงข้ามโรงเรียนเมืองกระบี่
อุ้ย ดู standee 200อันนี้ แดดแดดอย่างนี้ต้องการอย่างเงี้ย
เธออย่าพลาดเหมือนแม่จูนนะ
ดูเสื้อกันฝนก็พิงค์นะจ๊ะ มีร่มนะจ๊ะ มีพัดนะคะ หมูหวานก็มีจ้ะ พัดนะจ๊ะทุกคน พัด80โรเซ่ นี่ชาโรเซ่ ริซ่า มีธงห้อยด้วย
กูงงมากเลยกูขอมันพี่งงแบบไม่ใช้พี่อ่ะพี่ขอของเขาขายนะแต่เขาไม่เอา
แฟนคลับน่าจะมา จากหลายประเทศอยู่นะในแถบนี้ สิงคโปร์มาเลเซีย เวียดนาม แดดก็อย่างร้อนเลย
ร้อยเดียวจะร้อยเดียว
ร้อยเดียว ทุกคนน่ารักนะ ดูสิพิงค์หมดเลย
ปูมีจ้า
ผ้าปู มา เดี๋ยวข้ามฟากไปดูฝั่ง ต่อแถวซื้อของที่ระลึกดีกว่า ทางโน้นก็จะเป็นประตูทางเข้า ส่วนตรงนี้ เป็นที่ขายของที่ระลึกนะคะ เป็นของ Official นะคะ อันนี้เขาจะขายวันนี้วันที่ 27 แล้วก็วันที่ 28 นะคะ นี่เลย ถือว่าคน ยังน้อยอยู่ นะ เดี๋ยวพาไปดู รายการสินค้าว่ามีอะไรบ้าง BORN PINK นะคะ นะ เดี๋ยวแปะรูปไปให้ดูข้างล่าง แดดก็ร้อนมากเลย คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะตอนนี้ เพิ่งกี่โมง น่าจะประมาณบ่ายสอง นะ จุดไฮไลท์ของการถ่ายรูปก็จะอยู่จุดนี้ มีขายอาหารและเครื่องดื่มตรงนี้ด้วย อุณหภูมิณตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 38 องศาเซลเซียส ร้อนมากเลย มีบัตรกันหรือยังคะ ตุ๊กตุ๊ก พิซซ่าตุ๊กตุ๊ก ดูการตรวจ ticket ก็มีหลายอันนี้อยู่นะ 2 ชั้น ทุกคนก็มานั่งรอนะคะ อันนี้ประตูทางเข้า entrance ที่ 2 ฝั่งโน้นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดินไปดูกัน โห นี่เขาพร้อมเข้ากันมากเลยอ่ะ ดูดิเขาต่อแถวเตรียมที่จะ ยื่นตั๋วแล้วอ่ะ กว่าคอนเสิร์ตจะเล่นคือ1 ทุ่มเป็นต้นไปไหม นี่ประมาณบ่าย 2โรเซ่ อ่านนี่อ่านว่าไง จีโซ เจนนี่ ลิซ่า ก็คือมี standee ไม่ใช่ standee เดเป็นเจฟแฟรกแบบให้ยืนถ่ายรูปได้ แล้วนี่มี เดี๋ยวพี่ เขาส่ง Thank you. We got this one. BLACKPINK ได้นะ จุดฝากกล้อง หรือเขาไม่ให้เอากล้องเข้าไปข้างในหรอ อันนี้ก็จะเป็น ทางเข้าอีก ฝั่งหนึ่งนะคะ แฟนคลับจากเกาหลีก็เยอะนะ ได้ยินเสียงคุยกันเป็นภาษาเกาหลี อันนี้เป็น entrance ที่หนึ่ง นะ ฝั่งนี้ก็คนเริ่มเยอะแล้ว มีจุดให้ยืนถ่ายรูปนะ หนึ่งสองสาม ที่นี่มี อ้าวนึกว่าที่ขายของที่ระลึกไม่ใช่เหรอ อ๋อใช่เช่นกันอ๋อมันมีอยู่สองฝั่ง sorry มันมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งนี้ก็ขายของที่ระลึกเช่นกัน นะ แล้วนี่คือยืน ต่อแถวนะคะรอถ่ายรูปกับ ป้ายตรงนี้ วันนี้ทั้งถนนหน้ารามคำแหงแล้วก็เส้นหลังรามคำแหงเนี่ยรถติดมากนะคะ ใครจะเดินทางมาดูเนี่ยต้องวางแผนการเดินทางให้ดีๆนะคะเพราะว่ามันหาที่จอดรถยาก นะ ตรงนี้ เป็นทางเข้าประตู 1นะคะของกกท.ก็มีการวางขายของ เยอะเหมือนกัน ยังมีเวลานะใครอยากมา รีบๆเลย ตอนเย็นกว่านี้น่าจะคนน่าจะเยอะมากกว่านี้ค่ะ นี่เราพาเดินรอบ ของ Indoor Stadium แล้วก็รอบๆบริเวณพื้นที่การจัดงานเลยนะคะ โอเคเจอกันที่คอนเสิร์ตนะทุกคน นี่เลย โอเคบ๊ายบาย